สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเกมที่ 29 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 21 มีนากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เอสปันยอนเปิดบ้านเอาชนะมายอร์กาไป 1-0 จากลูกยิงของลาอูลเดอะโทมัส กาดิสก็เฉือนเอาชนะบีริวไป 1-0 จากลูเบนโซบีโน เซลตาบิโกวันนี้เสมอกับเลเบติสไป 0-0 เซบียาก็เสมอกับเรอัลโซซิดัดไป 0-0 แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ครับเรอัลมาดริดแพ้คาบ้านให้กับทางบาร์เซโลนาไป 0-4 ฮะวันนี้บาร์ซ่าโหดจริงครับซัดไป 4 ประตูจากโอบาเบยองครับยิง 2 ประตูที่เหลือมาจากโรนัลอาราโคเลยก็เฟอร์รานตอเรส นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยอันดับ1ยังคงเป็นเรอัลมาดริดครับแม้ว่าแพ้ไปแต่ก็ยังมีแต้มถึง 66 คะแนน อันดับ2เซบีย่า57 อันดับ 3 กับ 4 เป็นบาร์ซ่ากับแอตมาดริดเก็บไปทีมละ 54 อันดับ 5 เบติส 50 อันดับ 6 โซเซดัดมี 48 อันดับ 7 บีริล 45 อันดับ 8 บิลบาว 41 อันดับ 9 บาเลนเซียมี 40 อันดับ 10 เป็นโอซาซูน่าเก็บไป 38 อันดับ 11 แล้วก็ 12 เป็นเซลตาบิโกกับเอสปันยอนมีทีมละ 36 อันดับ 13 กับ 14 เป็นลาโยกับเอลเช่มีทีมละ 32 อันดับ 15 เกตาเฟ่ 29 อันดับ 16 กานาดา 28 อันดับ 17 กาดิสมี 27 แล้วก็โซนตกชั้นครับ อันดับ 18 มายอร์กา 26 อันดับ 19 ลาเบสมี 22 แล้วก็อันดับสุดท้ายเลบันเต้เก็บไป 19 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นคาริมเบนเซม่าที่ซัดไป 22 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 30 วันเสาร์ที่ 2 เมษายนก็จะมีเกตาเฟ่เปิดบ้านเจอมายอร์กาเลบันเต้พบบีริลเซลตาเจอกับเรอัลมาดริดแล้วก็แอตมาดริดเปิดบ้านเจออาลาเบส ตามด้วยวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายนมีบิลบาวเจอกับเอลเช่เบติสพบโอซาซูน่ากานาดาเจอลาโยบาเยกาโนบาเลนเซียเปิดบ้านเจอกาดิสแล้วก็บาร์เซโลนาจะเปิดบ้านพบเซบีย่า ก็ปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ระหว่างโซเซดัดเจอกับเอสปันยอน